พามาร้านอาหารทะเล ชื่อว่าไตทง ใกล้ทะเลกว่านี้ไม่มีแล้ว ถ้าไม่สดก็ไม่ต้องเดินเข้ามาถึงในนี้แล้วนะ แบบเป็นหนึบๆเหนียวๆเวลากินแล้วโคตรอร่อย
สนับสนุนโดย อะมิโนแอซิด ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อการพักผ่อนที่ดีของทุกคน
ตอนนี้มาพามานั่งอยู่ในบรรยากาศที่เรียกว่าโรแมนติกแล้ววิวหลักล้านแล้วก็ลึกลับไหมไม่ลับนะถ้าลับมากแล้วเดี๋ยวมันไม่คมอะนะตอนนี้วันนี้มาก็อยากจะเชิญเจ้าของร้านนะที่เป็นไต้กงเรือแล้วก็เป็นคนที่ทำอาหารวันนี้ที่จะให้เรากินวันนี้มานั่งอยู่กับไต้กงใช่ไหมน่าจะเรียกว่าไต้นี่
ครับ ไตเรือครับไตเรือครับ
ไตเรือนะไตเรือก็เป็นคนที่อยู่ในในเรือทำงานเป็นไต้กงเรือมาก่อนนะทุกวันนี้ยังออกไหมออกออกเรือไหม
ใช่ครับ ไม่ออกแล้วครับ พอผมมาอยู่จุดนี้แล้ว ผมทำกับข้าวแล้วผมไม่มีเวลาไปแล้ว
อืม
ทีนี้ผมก็เลยต้องไปเอาวัตถุดิบจากเพื่อน
อ๋อที่เราไว้ใจได้อะนะอืมโอเค
ใช่ครับเพื่อนเขาออกอยู่ แล้วโอ๋ก็รับจากเพื่อนกลับมา
เราก็รับเข้ามานะ
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจไงมาถึงมาเปิดร้านอาหารที่มันเป็นลักษณะเอ่อร้านอาหารพื้นบ้านอย่างเงี้ย
จริง ๆ ครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ยังไง คือ ล มีลูกค้าที่เข้ามาทานในร้านน่ะครับ เขาบอกว่า "เออ ทำกับข้าวได้ ทำไมไม่ทำกับข้าวขายล่ะ
อืม
มึงทำกับข้าวอร่อย" ผมก็เลย อะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองดู คือจากเมนูน้อย ๆ ก็เพิ่มเมนูมาเรื่อย ๆ ครับ
อืม
ผมทำก็ไม่มีลูกค้าติเลยนะ มีแต่ชมทั้งนั้นเลยนะครับ
เพราะว่าของเราเป็นของสดไหมเพราะวัตถุดิบมันใหม่ตลอดไงแล้วแต่ละวัน
ของสดใหม่ตลอดครับใช่ครับอือวัตถุดิบสดใหม่วันต่อวันเลยครับ
แล้วแล้วแต่ละวันนี่เราจะได้ของที่มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับบางวันก็ได้
ลักษณะพื้นฐานมันจะเหมือน
บางวันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเมนูร้านผมมันเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านจริง ๆ เลยไม่มีอะไรมาก
จริงๆเลยไม่ไม่ไม่แต่งมากจนเกินไป
ใช่ครับเน้นของพื้นบ้านจริง
คือสดอย่างเดียวเพราะเวลาของสดใช่ไหม
ๆเลยใช่ครับ ทีนี้ลูกค้าเข้ามานั่ง เขาก็เน้น เขาก็ส่วนมากเขาจะสั่งเป็นเมนูพื้นบ้านอย่างเดียว
อ๋อพื้นบ้านอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
เราจะไม่กินอะไรที่มันหวือหวามากแต่ว่ามันได้วัตถุดิบที่สดแล้วก็บรรยากาศมันมันผ่อนคลายแล้วก็ถ้าอะไรเราอยู่ในกรุงเทพบางทีเราเครียดๆนะดมอากาศอะไรที่มันไม่ไม่สดชื่นนะเวลามานั่งที่นี่ยังไม่ได้กินอาหารเลยนะกินแค่รู้สึกว่าเหมือนกับได้บรรยากาศเนี่ยมันก็ได้ความสดชื่นแล้วนะวันนี้ไตจะแนะนำเมนูอะไรมาไหมวันนี้ที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ถ้ามาครั้งมาครั้งแรกเนี่ยมันควรมันจะควรกินอาหารวันไหนหรือว่าเราได้ได้อะไรมาที่มันเป็นพิเศษไหม
ครับ จะแนะนำเมนูที่ขายดีที่สุดในร้าน
อืม
ครับ มีหมึกไข่ทอดน้ำดำ
โอ้อันนี้ชอบเลยนะ
แล้วก็ผัดเผ็ดปลาฉลาม
ปลาปลาฉลามบูไม่ได้กินนานแล้วนะ
ใช่ครับ เมนูที่ขายดีที่สุดในร้าน
โอ้ ปลาฉลามเลยนะ
ใช่ครับ ปลาฉลามเลย
เนื้อมันใช่ไหมเพราะคนทำให้เป็นคาวมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่สำหรับร้านผมไม่มีคาวเลยครับ
ไม่มีคาวเลยนะโอเคม้าก็สั่งตามที่นั่นมาวันนี้ก็ดีใจแล้วก็เดี๋ยวจะได้รอกินอาหารขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะจะรอกินอาหารเลย
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
อาหารที่ไต้กงเรือเจ้าของร้านเนี่ยเขาแนะนำให้ม้ากินคือหมึกดำเนี่ย เป็นเมนูที่ม้าว่าถ้าเป็นชาวประมงไต้กงเนี่ยเขาจะแนะนำกินร้านร้านนี้เห็นไหมเห็นดำๆอย่างนี้นะ แต่บอกเลยนะเคยอันนี้อันนี้กินครั้งที่สองละ โอ้โหนัวมากเลย อืมอร่อย เวลาเข้าปากนี่เหมือนกับอะไรรู้ไหมเหมือนกับปลาหมึกย่างเลยโอ้อร่อย ยังไม่ทันไรเลยอร่อยซะแล้ว อืม แกงป่าปลาเห็ดโคน อืม ปลาเห็ดโคนของเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบเหมือนกับไต้กงจริงๆเลยหรือรสชาติเขาเนี่ยมาจะเน้นความเป็นสมุนไพรแล้วก็ปลาของเขาเนี่ยจะเป็นปลาที่สดแล้วเวลาเขาทำกับเครื่องของเขาแล้วอย่าไปหวังว่าเขาจะได้ความหวานความอะไรหรือว่าความเป็นเอ่อน้ำตาลหวานๆนี่ไม่มีเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวงั้นเวลาแต่ละอย่างที่เขาทำเนี่ยเขาจะใส่พวกสมุนไพรเนี่ยเวลาแกงป่ากับปลาเห็ดโคนเนี่ยเป็นอะไรที่ม้าว่าอร่อยมากๆเนื้อนี่หวานเลยเนื้อ ขาวหวานมาก อีกอันที่เมนูที่ม้าเนี่ยกินวันนี้ม้าไม่ได้กินนานมากเลยนะเพราะว่าเวลาม้ากินเอ่ออยู่ในกรุงเทพเนี่ยความรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่สดพอไม่สดเนี่ยเวลาปลาฉลามเนี่ยมันเป็นคนที่ต้องทำเป็นพิเศษจริงๆอะถึงจะได้รสชาติเพราะว่าครัวปลาฉลามเนี่ยมันจะมีคาวความคาวเยอะถ้าเขาทำแล้วเครื่องปรุง ได้ให้มันพอดีแล้วนะรสชาติจะได้ทั้งความสดของปลาแล้วก็ได้เครื่องกลิ่นเครื่องสมุนไพร อืมอร่อยถ้าใครไม่เคยกินลองให้ลองเวลากินกับเม็ดพริกไทยดำเนี่ย อืม มีไข่ลวกจิ้มนะปลาหมึกที่นี่ตัวกำลังดีแล้วก็เป็นปลาหมึกไข่เขาเรียกเป็นปลาหมึกพื้นบ้านนะไม่ใช่ปลาหมึกที่แบบตัวใหญ่ๆแล้วก็ไข่ก็อาจจะไม่ใช่เนื้อแน่นอย่างนี้ปกติม้าเนี่ยจะกินปลาหมึกเนี่ยนะที่มันเป็นปลาหมึกสดนะวันนี้ม้าได้มาที่พัทยาแล้วก็เจ้าของร้านบอกเขาได้ปลาหมึกสดแล้วก็เป็นปลาหมึกที่ไข่ปลาหมึกพื้นบ้านเนี่ยได้ไข่ตัวมันไม่ใหญ่เกินไปนะแต่ว่าม้านี่ว่าไซส์กำลังดีสำหรับที่เวลาเรากินพอเหมาะพอคำเลย อืมอืม หอมกลิ่นกระเทียม ขนาดไม่มีเครื่องปรุงมากเลยนะ อร่อย จานนี้อร่อยมากขอบอกเลยนะเพราะว่าในตัวของปลาหมึกอันนี้ข้างในเนี่ยเวลากินนั้นเนื้อมันเนี่ยเนื้อมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ตัวมันไม่ใหญ่มากแต่ข้างในเนี่ยเวลากัดปุ๊บนะมันจะมีความเป็น แบบเป็นหนึบๆเหนียวๆเวลากินแล้ว โคตรอร่อย ปลาทูอันนี้ที่ม้าสั่งเพราะว่าม้าเนี่ยมาตอนฤดูหนาวเนี่ยเวลาม้าชอบกินปลาทูที่สุดก็คือตอนช่วงฤดูหนาวที่แบบปลามันมันๆน่ะรสชาติของปลาทูเนี่ยมันจะมันในช่วง เดือนตอนหน้าหนาวเนี่ยแล้วเวลาม้าไปร้านไหนที่เขามีปลาทูเนี่ยม้าจะสั่งปลาทูเขา ปลาทูเขาจะได้ความหวานความมัน อืม อร่อยมาก กุ้งนี่เป็นกุ้งอะไรเอ่ย
กุ้งทอดน้ำปลา
อ๋อ นี่เป็นกุ้งทอดน้ำปลาเนี่ย กุ้งเขาผัดนี่นะ มันไม่เหนียวใหม่ๆม้ามองนี่นึกว่าเอ๊ะกุ้งตัวจะเหนียวไหมเนี่ยเพราะม้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินกุ้งที่มันสุกแล้วก็เหนียวเกินไปแต่กุ้งอันนี้มันเหมือนกับว่ามันมันทอดเหมือนกับมันทอดสุกกำลังดีอันนี้สำคัญนะถ้ามันเหนียวแล้วมันกุ้งมันทำให้รสชาติมันมันเสียหมดเลยน้ำจิ้มร้านเนี่ย มันมีความกลมกล่อมมีหวานแล้วก็มีความแบบไม่ใช่ว่าโดดเด่นในการเปรี้ยวไม่ได้กินว่าเปรี้ยวเกินไปมันหวานกำลังพอดีพอดีเลยกินกับกุ้งแล้วก็มีความเค็มๆนิดๆอร่อย อืมอาหารของร้านร้านนี้นะมาว่าม้าเปิดประสบการณ์ใหม่อาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านจริงๆวัตถุดิบที่เขามาใช้วันนี้ที่ม้ากินทุกอย่างมันเป็นอาหารที่ที่สดไม่ว่าจะทำแค่กุ้งมาผัดกับเอ่อคั่วกับน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาผัดออกมาเนี่ยมันม้าว่าเข้าใจว่าคุกเขาทำได้พอดีด้วยแล้วก็ปลาของเขารสชาติเป็นรสชาติที่ธรรมชาติแล้วก็วัตถุเขาเลือกวัตถุดิบมากินม้าก็คิดว่าทุกๆคนที่เวลาเวลาม้าสั่งอาหารในร้านนี้เนี่ยทุกคนจะเข้าใจเลยว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยถ้าวัตถุดิบเขาดีอาหารที่เขาทำได้พอดีพอดีกับเครื่องปรุงเนี่ยเขาก็ทำได้ดีอาหารทุกๆอย่างในจานเนี่ยม้ากินแล้ว ม้าว่าทุกคนถ้าถ้าเวลามีโอกาสนะแล้วผ่านมาแถวนี้เนี่ยมากินอาหารคนที่จับปลาแล้วก็เป็นอยู่ในชาวประมงเนี่ยลองเปลี่ยนมุมมองแล้วก็มีการเวลามาเที่ยวก็เปลี่ยนมุมมองในเชิงลักษณะเที่ยวในชุมชนอย่างเงี้ยมันจะได้อาหารทั้งความสดแล้วก็เจ้าของเขาใส่ใจในการที่จะทำเองแต่ละเมนูรู้เลยว่ามันแตกต่างกับที่เรากินโดยสิ้นเชิงร้านอาหารร้านใต้ธงเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มใครผ่านมาแถวนี้แล้วก็อยากให้มาซึมซับบรรยากาศของชาวประมงพื้นบ้านแล้วก็ได้ทานอาหารที่ไต้กงเขาเป็นคนที่ทำอาหารเองแล้วก็ได้รสชาติของความเป็นธรรมชาติมาให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ไว้ตรงนี้เพราะว่าโต๊ะเขามีน้อยนะที่นี่เหมือนกับโต๊ะไม่มีกี่โต๊ะก็อยากให้นัดกันเข้ามาก่อนแล้วก็ทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ก็มาก็ให้ที่อยู่ไว้ตรงข้างล่างตรงนี้ แล้วก็มาซึมซับบรรยากาศเหมือนกับมาม่าทำให้เกษียณสำราญของเราวันนี้มีความสุขขึ้นอีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวมาไปเอาไปกินต่อ หลังจากที่มานะกินอาหารอิ่มอร่อยบรรยากาศพื้นบ้านของ ร้านอาหารใต้ธงเรียบร้อยแล้วนะมีความสุขอิ่มเอมทั้งท้องแล้วก็อิ่มเอมทั้งใจม้าก็จะฝากบรรยากาศตอนจบของม้าวันนี้ที่พัทยาสวยงามไปฝากให้รายการเกษียณสำราญมาเที่ยวกันทุกๆคนทุกคนจะได้มีความสุขในวัยเกษียณเหมือนมาม้าวันนี้วันนี้ม้าก็ขอบายบายกันก่อนฝากทะเลสวยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สนับสนุนโดย อะมิโนแอซิด ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อการพักผ่อนที่ดีของทุกคน